ทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับ Battle Max การใช้ท่าโจมตี การหลบและการเรียกคืนโปเกมอน
สวัสดีครับ
เพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็เราได้ตีบอสไดแม็กมาวันนี้ก็วันที่ 3 แล้วนะ ก็บอสไดแม็กอยู่ไหนก็นู่นนะฮะ เสาสีชมพูชมพูอยู่นู้นนะฮะ อันที่เป็นบอสนะครับ แล้วก็เวลานะฮะ เวลาที่เสาหายไปก็คือ 10 อย่างเสานู้นก็ 10 โมงเอ้ยอีก 10 ชั่วโมง 22 นาที ส่วนเสาที่อย่างอันนี้ก็คือเสาที่ตีไปแล้วนะ นี่ นะฮะเอ้ยเสานี่เสาที่ตีไปแล้วเราเข้าไปดูเราก็จะรู้ว่า เนี่ยมีเราเฝ้าอยู่นะฮะ ส่วนเสาที่เรายังไม่ได้ตีนะฮะที่เป็นไดแม็กอยู่นะฮะนี่มันจะขึ้น แตกต่างกันเห็นไหม อันนี้คือเสาที่ยังไม่ได้ตี อันนี้คือเสาที่ตีแล้ว นี่คือความแตกต่าง นะครับ นี่คือความแตกต่าง อันนี้ก็คือสามารถเข้าไปตีได้ นี่เห็นไหมแต่ว่าต้องไปอยู่ใกล้ๆนะครับ ส่วนเสานู้นที่เราตีไปแล้ว และเราวางตัวไว้ด้วย เราก็จะเห็นว่าเอ้ยมีใครวางอยู่บ้าง นี่มีเราวางอยู่เห็นไหม แล้วก็เลื่อนไปดูซิใครว่านี่คนนี้ใครอ่ะ นะฮะคนนี้ นี่ WC อะไรเนี่ยนะครับเลเวล37เนี่ย แล้วว้าวอะไรเนี่ยนะฮะก็ดูได้นะว่าใครมาวางบ้างนะฮะก็วางได้หลายคนเหมือนกันนะเนี่ยวางได้กี่คนผมจำไม่ได้อะ น่าจะวางได้เท่านี้มั้ย 5-6 คนนี่แหละ ผมจำไม่ได้ว่าวางได้กี่คนนะ แล้วส่วนตรงนี้ก็คือจำนวนที่มีคนตีนะ ชนะมีคนชนะไปแล้ว28 ครั้งอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าจออื่นบ้างนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูหน้าจอแบบนี้กันบ้างนะครับ แต่ละวันแต่ละมื้อนะฮะเราก็ต้องเจอหน้าจอแบบนี้นะครับอ่ะมันบอกอะไรเราบ้างนะครับ อันแรก บอกโปเกมอนที่จะเป็นบอสก็คือตรงนี้ เห็นไหม นะครับ เสร็จแล้วบอกอะไรอีกนะครับ มันก็จะบอกเวลาที่เสาจะหายไป 31:40นะครับ แล้วบอกอะไรอีกนะ อย่างตรงนี้ก็จะบอกว่าคุณต้องเดินไปที่เสาสิไม่ใช่อยู่ไกลๆตีนะฮะ อันนี้ก็บอกเขาจะบอกว่าให้เราเดินไปใกล้ๆเสานี้ ไม่ใช่อยู่ไกลๆนะฮะ เพราะอยู่ไกลตีไม่ได้นะครับ บอกชื่อโปเกมอนที่อยู่นะฮะ บอกชื่อเสา นะครับ แล้วตรงสีเหลืองๆ เจอถามบ่อยมากถ้าเป็นภาษาไทย นะครับ เขาบอกว่าคุณ สามารถ นะฮะ Max Battle ได้ในเวลา 6 โมงถึง 3 ทุ่มเท่านั้นนะฮะ ก็คือตอนที่ผมจับภาพอันเนี้ยคือ 5:28 เสาไม่เปิดทำการครับ เสาจะเปิดให้เราตีได้ก็ตอน 6 โมง และจะปิดตอน 3 ทุ่ม บังเอิญว่าภาษาไทยเนี่ยมันขึ้นเป็น 6 กับ 9 คนก็เลยงงนะครับอ่ะเราจะตีได้ก็คือ 6 โมงถึง 3 ทุ่ม อันนี้ผมเข้าใจได้นะ เพราะ ช่วงหลัง3 ทุ่มไปแล้วถ้าเราออกบ้านมันมืดมันอันตรายนะต่อตัวเรา นะเขาก็เลยไม่อยากให้ออกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือหลัง3 ทุ่มเราไปยืนตีมันเป็นรบกวนคนอื่นหรือเปล่านะครับอ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละ แล้วตรงนี้ก็คือตัวจำนวน อนุภาคที่เรามี นะครับอนุภาคที่เรามีเดี๋ยวเราลองไปดูหน้าจอที่ผมเข้าตีกันบ้างว่า เข้าตีแล้วเป็นยังไงนะครับ อ่ะอันนี้คือหน้าที่ผมจะเข้าไปตีนะครับอันนี้ผมอยู่ที่สวนสมเด็จนะครับ ก็นี่ฮะจำนวนที่ตีมีคนตีชนะ อันนี้เวลาที่เสาจะหายไปนะครับ แล้วก็ บอสนะครับบอสจะอยู่ตลอด นะฮะก็คืออย่างเช่นตัวเนี้ยเมื่อวานผมเจอแล้ว แต่ผมไม่ได้ตีวันนี้มาตีมันก็ยังอยู่แต่ถ้าเราตีแล้วเราก็จะตีเข้าตีซ้ำไม่ได้นะครับก็จะไม่เห็นบอสเนาะ ห้องสมุดสวนสมเด็จ นะฮะอันนี้เป็นชื่อเนาะ แล้วนี่มันบอกว่าถ้าคุณจะเข้าไปตีเนี่ย ต้องใช้250อนุภาค นะฮะส่วนตรงนี้ก็คือจำนวนคนที่อยู่ในเสาที่กำลังจะรอตีอยู่ นะครับ แล้วตรงนี้ก็คืออนุภาคที่เรามี นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูมันเป็นวิดีโอครับ ปึ๊บ นะฮะ กดเข้าไปเลยปึ๊บนะฮะหน้านี้มีอะไรบ้างอ่ะมาดูกัน นะครับ ตรงนี้คือกดออก ตรงนี้คือกดใช้ item สมมุติเราอยาก ใช้ item อย่างเช่นอะไรอ่ะ Star Piece ไข่ Lucky Egg นะชุบม่อนนะเราก็ทำตรงนี้ก่อนได้นะครับตรงนี้เป็นเวลาที่รอ battle นะครับ ตรงนี้คือจำนวนคนที่กด ready นะฮะนี่ ready นะครับคือกดอันนี้ปุ๊บมันจะไปขึ้นตรงนี้ แล้วจริงๆตรงนี้ก็จะมีจำนวนคนเห็นคนอยู่นะฮะ ว่ามีกี่คนนะฮะจำนวนคนที่เข้าตี max สุดคือ4คนนะครับ แต่ นี่มันจะมีตรงนี้ ตรงหมัดเนี่ยแสดงว่ามีคนวางโปเกมอนช่วยอยู่ นะฮะวางโปเกมอนช่วยเหลืออยู่ ทั้งหมด1คนมั้งครับ1ตัวเอาง่ายๆนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือสล็อต ของโปเกมอนที่จะใช้ตีจะใช้ได้แค่3ตัว เท่านั้น นะใช้ได้แค่ทีละ3ตัวเท่านั้น นะครับ แล้วสามารถกดเปลี่ยนตัวโปเกมอนได้นะอย่างอันเนี้ยผมกำลังจะเข้าตีแล้วผม กะว่านะผมคิดว่าจะวางโปเกมอนไว้ช่วยคนอื่นด้วยเพราะตรงนี้มีแค่1เองนะครับผมก็กดเปลี่ยนตัวได้เดี๋ยวไปดู นี่ฮะ ตึดตึดตึดนะผมก็เปลี่ยน นะฮะเปลี่ยนตัวโปเกมอนจากลิซาดอนเป็นกรีเดน นะฮะเพื่อเอาไปช่วยคนอื่นตีนี่นะฮะเสร็จแล้วก็กด ready ได้เลยนะฮะ มันก็จะไปเลย นะไปคนเดียวนี่แหละ นะครับ นี่ นะรับเวลาถอยหลังไปนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ผมจะใช้ทั้ง3ท่าด้วยนะ เดี๋ยวดู นะครับ นี่ฮะมาแล้ว นะฮะนี่โปเกมอนอันนี้ขอเปิดเสียงหน่อยนึง นี่โคตรเท่ นะฮะเสร็จแล้วเราก็ตีครับปาบ ปาบ อ่ะทีนี้หยุดดูก่อนนะครับ อันนี้คือกดออกนะฮะก็ไม่ต้องหนีหรอกน้องเขา <laughs> ตีได้นะ Max Meter Max Meter คืออะไรนะฮะ Max Meter คือพลังงาน Max นะครับคือโปเกมอนของเราเนี่ยเป็นไดแม็กใช่ไหมครับ แล้วน้องสามารถ กลายร่างเป็นไดแม็กได้เมื่อเกรดตรงนี้มันเต็มนี่เต็มประสุดเนี่ยนะครับก็จะกลายร่างเป็นไดแม็กนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือน้องจะสามารถกลายร่างเป็นไดแม็กได้แค่3 turn เท่านั้นนะครับคือแปลงร่างได้3ครั้งซึ่งตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นนะเพราะว่าโปเกมอนที่เราเจอยังอ่อนอยู่แต่ถ้าเราเจอตัวใหญ่กว่านี้ นะฮะน้องก็จะเก็บพลังงานและแปลงร่างได้3ครั้งนะครับ ส่วนตรงนี้จะบอกว่าใครใช้ท่าอะไรตรงนี้ก็คือ Attack Boost นะโปเกมอนนะ on power spot นะ Attack incoming use นะ Flamethrower ก็คือ Charmander จะใช้ Flamethrower ในการโจมตีเรานะครับ นี่คือ CP ของเราหลอด CP อันนี้คือหลอด CP ของบอส อันนี้คือท่า นะถ้าใครสงสัยว่าทำไมมี2ท่านะครับก็ไปดูตัวโปเกมอนคุณ นะฮะว่ามีกี่ท่านะหมายถึงไอ้ท่าโจมตีนะ ถ้ามีท่าเดียวก็ข้างล่างมันจะมีบอกว่าท่าใหม่ หรือ new move <laughs> ก็กดมันซะนะฮะ ส่วนตรงนี้ นะฮะ คือการสลับตัวโปเกมอนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผมต่อไปเลย นี่ฮะ ปื้ยนี่นะฮะเราสามารถกดนะฮะหลบได้นะสังเกตนะ คือสมมติเรายืนอยู่แล้วกดปัดไปทางซ้ายปัดไปทางขวาเมื่อกี้ถ้าเห็นแวบๆนี่นะฮะปัดไปทางขวา ปืดนี่ปัดปืดเนี่ยนะน้องก็จะกระโดดมา ปัดปุ๊บน้องจะกระโดดมานะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วพอท่าเต็มนะฮะเราก็จะกดได้แล้วมีสัญลักษณ์นี้มานะฮะ คือสัญลักษณ์ที่เราต้องเตรียมตัวในการโดดหลบท่าโจมตี นะฮะ ตอนเราโจมตีเนี่ยเห็นไหมมันจะพุ่งไปปื๊ด คือไปเก็บให้เต็มมิเตอร์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะโดดหลบท่าโจมตีโดดยังไงนะฮะไปดูกัน นี่ฮะตืบ ตืบ มีสัญลักษณ์ไหมนี่น้องเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วอันเต็มที่อันเต็มที่เตรียมปล่อยนี่ไอ้ นี่มาแล้วเห็นไหม นี่ปุ๊บ ปล่อยมาปุ๊บ เราก็จะหลบ นี่เห็นไหมฮะเราหลบได้เราก็ไม่โดนแล้วพลังงานก็จะเติมขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วถ้าโจมตีจะมาอีกไหมมาแล้ว เตรียมตัวนะครับนี่เครื่องหมายขึ้นเห็นไหมเครื่องหมายขึ้นนี่คือเตรียมตัวหลบเลย นะฮะเตรียมตัวหลบ ปึ๊บ มาแล้วโดดหลบปัดขวาเห็นไหมเราปัดนี่ ปัดไปทางขวา ปึ๊บนี่ฮะอันนี้เมื่อกี้เราหลบไม่ทันครับสังเกตดีๆน้องปล่อยมาก่อนเห็นไหม นี่ โอ้มาแล้ว เราหลบไม่เหมือนจะไม่ทันก็เลยโดนไปนิดนึงนะฮะก็ต้องหลบให้ทันนะ เอาใหม่ นะไม่โอ้โหเพราะไม่ทันเอาใหม่เลยเต็มซะแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ก็เลยไม่ได้เก็บนะฮะแต่มันเต็มก่อนนะเต็มปุ๊บ มันก็จะพัฒนาร่างนี่หลอดข้างบนเต็มปุ๊บพัฒนาร่างเป็นไดมาร์กนี่ฮะ นี่คู่กันคู่กันคู่กันเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีท่าทั้งหมด3ท่านะครับ ท่าแรกนะครับผมจะไม่พูดชื่อท่าละกันเพราะแต่ละตัวชื่อต่างกัน นะครับท่าหมัดก็คือท่าโจมตีหัวใจคือฮิลโปเกมอนทั้งหมด นะฮะรวมถึงเราด้วย โปเกมอนในทีมรวมถึงเราด้วย Max Guard ก็คือเพิ่มพลังป้องกันเฉพาะตัวเรานะฮะอ้าวเดี๋ยวไปดู นะฮะนี่กดที่หัวใจนะฮะ ปึ๊บ นี่มันบอก HP Restored เห็นไหมฮะนี่ HP Restored อุ้ย นี่ HP Restored ลองดูว่าเกรดมันเพิ่มไหม นี่ขึ้นมาหน่อยนึงเห็นไหมฮะ แล้วก็ปุ๊บ ผมกดที่ Max Guard นะฮะ Max Guard ไอ้ที่เป็นรูปรังผึ้งนะฮะ ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นนี่ฮะมีเกราะเพิ่มขึ้นมาแล้วสังเกต นี่ฮะ Damage Reduce เห็นไหม มันก็จะลด Damage ในการถูกโจมตีเนี่ย นะฮะจาก บอสเนี่ย ได้ นะฮะ ก็ตอนนี้มันยังไม่เห็นชัดครับเพราะว่าบอสมันยังไม่เก่งเดี๋ยวเจอบอสเก่งๆเราก็ได้ใช้แหละนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยแล้วก็ยังไงครับแล้วนี่ ชึบย้อนกลับ แล้วท่าหมัดนะฮะท่าหมัดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้กด นะฮะมันจะวงเนี่ยวืด ถ้าหมดถ้าเต็มปุ๊บมันจะปล่อยไปเองนะฮะเต็มปุ๊บมันจะปล่อยท่าไปเองดู ใช่ไหม ปุ๊บนะฮะหรือเรากดเองก็ได้นะนี่หมัดลอยมาเลย นะหรือกดเองก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่กดมันจะวิ่งไปเองนะฮะเรียบร้อยครับ นะฮะนี่เราก็จะชนะ นะฮะ you win ปึ๊บได้ Rare Candy นะ ได้ XL Candy และได้ 10,000 XP แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ครับ หน้านี้ก็คือเขาถามว่าคุณจะวาง โปเกมอนเนี่ยนะครับไว้ที่ power spot นี้ไหม ซึ่งคุณจะได้ candy ของโปเกมอนนั้นๆนะ ฮะ เมื่อเกิดการ battle นะฮะเมื่อเกิดการ battle ซึ่งตอนนี้ผมได้สูงสุดแค่5เม็ดนะครับ แต่ you can recall your Pokemon at any time ก็คือเราสามารถเรียกกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ นะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ นี่ผมวางนะก็คือถ้าวางก็คือเราเลือกกดปุ๊บกด continue แต่ถ้าไม่วางคุณกด skip ได้เลยนะครับ นี่ผมวางไป reward ก็จะได้ประมาณนี้นี่ฮะ นี่ครับ reward ก็จะได้ตามนี้นะครับ XL Candy ไม่ขึ้นแฮะ แต่ถ้าคุณอยากซื้อ reward เพิ่ม สามารถเพิ่มได้200นะฮะผมไม่เพิ่มแน่นอน <laughs> เปลืองตังค์นะฮะอ่ะไปต่อ เสร็จแล้วเราก็ go to bonus challenge นะฮะ bonus challenge มีอะไรบ้างสิ่งที่เราต้องดูนะครับ CP 243 นี้คือ CP ที่เราจะจับได้ นะครับ ตรงนี้เป็นถ่ายรูปนะฮะถ้าใครติด quest ถ่ายรูปโปเกมอนป่าก็นี่แหละฮะ แล้วตรงนี้คือวิ่งหนีนะจะวิ่งหนีไปทำไม ส่วนอื่นๆข้างล่างก็เป็นเหมือน ตอนตีบอสนั่นแหละนะครับ มาดู โยนนะฮะเบอร์รี่ผมอยากได้ candy ผมโยนสับปะรด แล้ว ก่อนจะจับ นะครับ กดที่ลูกบอลหนึ่งครั้ง ปึ้งให้บอลมันขยายแบบนี้เห็นไหมฮะกดที่ลูกบอลหนึ่งครั้งให้มันขยาย แล้ว บางทีจะได้ยินคำว่าล็อกวงนะฮะคุณก็กดที่ลูกบอลค้างไว้ ให้วงแหวนเนี่ยมันเล็กนะแล้วก็ค่อยโยนนี่แบบนี้นี่คือการล็อกวงนะครับ ติดไหม ไม่ติดแต่อันนี้ไม่ต้องล็อกต้องเลิกอะไรก็ได้นะคือบอสมาหนึ่งดาวเองล็อกไปก็คงไม่ได้อะไรอ่ะกดที่ลูกบอล บอลขยายปุ๊บล็อกวง นะฮะแล้วก็โยน นี่นะฮะไม่ติด <laughs> นะฮะ อ่ะโยนอีก นะโยนมั่วๆซัวๆนี่ นะฮะอย่าลืมกดลูกบอลก่อนไม่งั้นมันจะมึนงงนะ ปึ๊บไม่เข้าวงเสือกติดอะไรประมาณนี้ นี่ นี่ นี่เรียบร้อย นะฮะ คือเข้าตีบอสกี่ครั้งก็ได้นะ หมายถึงต้องเปลี่ยนเสาด้วยนะเสาเดิมตีเสร็จแล้วจบนะฮะ นี่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเอ้ยโปเกมอนที่เราไปวางเนี่ยนะฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างแล้วเราจะเรียกคืนอะไรยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมปึ๊บอ่ะมาดูกันครับผมไปดูที่ ไดแม็ก นี่นะฮะโปเกมอนตัวไหนที่อยู่ที่เสาบ้างมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ เห็นไหม นี่ นะฮะคือเมื่อเราตีเสร็จ เราวางโปเกมอนไว้ ทีนี้เราจะไม่สามารถเอาโปเกมอนนี้มาตีได้แล้วนะ ยกเว้นคุณจะเรียกเขาคืน นะยกเว้นคุณจะเรียกเขาคืน นะครับอ่ะกดไปดูนี่ เห็นไหมครับ โปเกมอนที่มีสัญลักษณ์นะนี่สัญลักษณ์เนี่ยนะฮะ กดปึ้งนะมันจะมีคำว่า recall นะฮะแล้วคุณวางไว้ที่ไหนวางไว้ที่ fitness area อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ตีไปแล้วกี่ครั้งตีไปแล้ว1ครั้ง ได้ candy ไป2เม็ด candy L ก็จะสุ่มมาก็อาจจะไม่ได้ทุกครั้งนะครับอาจจะไม่ได้เลยผมยังไม่เคยได้เลยอะนะอ่ะโปเกมอนตัวที่2ตีไปแล้ว5ครั้งได้ candy ไปแล้ว5เม็ด สูงสุดเท่าที่ผมดูเนี่ยยังไงก็แค่5เม็ด ส่วน XL Candy ผมยังไม่เคยได้เลยมั้ง หรือว่ามันได้ไปแล้วผมยังไม่รู้ก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะฮะอันนี้ตีไป16เห็นไหม อันนี้ตีไป1ก็จะได้2เม็ด นะครับ นี่ เห็นไหมอันนี้ตีไปถึง23ก็ยังไม่ได้ XL Candy ผมมีตัวที่ตีไปถึง40นะก็ยังไม่ได้ XL Candy นะผมก็ไม่แน่ใจ นี่อย่างตัวนี้เห็นไหมอันนี้0อยู่เลย ยังไม่ได้เข้าตีเลยก็เลยไม่ได้อะไร นะฮะ สมมติตัวนี้ตีเยอะแล้วไหนตัวไหนตีเยอะตัวไหนตีน้อยก็ไม่รู้ อันนี้ตัวนี้ไม่ได้วาง ตัวไหนวางอันนี้ตัวไม่ได้วางก็จะเป็นแบบนี้นะ เมื่อกี้ลืมไป ที่ผมพูดถึงไอ้ท่าเนี่ยครับ ใครบอกว่าไอ้ท่าโจมตีมี ท่าโจมตีธรรมดาก่อนนะ ที่มีอันเดียวเนี่ยถ้าอยากเพิ่มก็กดเนี่ยครับ New Attack นะครับ ส่วนท่า Max เนี่ยมันมี3ท่าของมันอยู่แล้ว นะฮะ อ่ะเนี่ยใครบอกว่าเอ้ยท่าโจมตีทำไมผมมีท่าเดียวพี่มี2ท่านี่ดูนะครับตรงนี้นะฮะกดเข้าไป นะครับอ่ะทีนี้ผมลอง นี่ตีไปแล้ว5ครั้งได้ candy มาแล้ว5เม็ด นะฮะผมเรียกคืนได้โดยการกด recall ครับ นี่ นะฮะก็กด นะคุณแน่ใจไหมจะเรียก กลับมานะเดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวอันนี้อยู่ในอ๋อนี่สวนสมเด็จ นี่อยู่ไหน น้ำพุสวนหย่อมผมเอาตัวนี้แล้วกันเรียกคืนนะฮะน้ำพุสวนหย่อมอยู่ไหนนี่เดี๋ยวผมให้ดู น้ำพุสวนหย่อมอยู่นี่ เห็นไหมตัวนี้ นี่เขาอยู่ตรงนี้นะ น้ำพุสวนหย่อมเดี๋ยวผมลองเรียกคืนครับ เราต้องเรียกคืนจากหน้านี้นะ ไดแม็ก นี่น้ำพุสวนหย่อมเป้าตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้น้ำพุสวนหย่อม รีคอครับ กดคืน ปุ๊บนะน้องก็จะ เห็นไหมครับ เป็นแบบเหมือนคนอื่นแหละที่ไม่ได้อยู่ยิมแล้วก็ที่ยิม นะฮะยังมีเราไหม นะฮะที่ยิมไม่มีเราแล้วเห็นไหมครับไม่มีเราแล้วเป็นคนอื่นแทนมาแล้ว เห็นไหมครับขึ้นมาแทนแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหม เสริมตรงนี้นิดนึงนะครับก็ถ้าเราไม่กดเรียกคืนนะครับ ถ้าเสานะครับผมพูดเป็นยิมนะผมพูดผิดนะมันเป็นเสานะฮะถ้าเสาหมดเวลานะฮะโปเกมอนก็จะกลับมาเองนะฮะก็ดูได้จากเวลานะฮะ 10:02 นั่นแหละถ้าหมดเวลาปุ๊บน้องก็จะกลับมาเองนะครับเวลาที่เสาหมดอายุก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้มาเสริมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ในการตีไอ อะไรนะไอบอสใน บอสไดแม็กก็จะประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่าเดี๋ยวพอบอสใหญ่ๆมามันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ นะครับมีอะไรมากกว่านี้คือบอส ตอนนี้มันยังอ่อนอยู่ยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวมันมีอะไรมากกว่านี้เรามาคุยกันอีกนะครับถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วย นะฮะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ถ้าใครมีความรู้อะไรพิเศษนะฮะคอมเมนต์มาบอกได้ นะคอมเมนต์มาบอกได้ นะครับส่วนบ้านใครยังมีน้อยเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันก็เวียนมาเกิดไม่เป็นไรหรอกนะฮะออกบ้านบ้างก็ได้นะฮะออกไกลบ้านไปท่องเที่ยวบ้างก็ได้เผื่อจะเจอนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็อย่าลืมนะฮะกด สมัครสมาชิกช่องได้ด้วยนะครับส่วน iOS นะครับใครอยากสมัครสมาชิกช่อง นะฮะเปิด YouTube จาก Safari นะฮะแล้วก็เข้ามาที่ ช่องของผมแล้วก็จะมีปุ่มในการสมัครสมาชิกนะฮะเดือนละ20 บาทสำหรับค่ากาแฟเดือนละ50 บาทสำหรับค่าอาหารกลางคืนนะฮะถ้าอยากสนับสนุนช่องให้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกก็กดสนับสนุนกันได้นะครับ สุดท้ายแล้วใครกดไลค์ขอให้ได้ใช้นี่